สวัสดีครับผมนะครับพบกับอาจารย์พิรชัดนะครับนะจากช่องพิรชัด เอฟ ซี พต Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัด เอฟ ซี พต Family นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดนะครับความคืบหน้าในกรณีที่ มีทนายรูปหล่อท่านหนึ่งนะครับ ตั้งโต๊ะแถลงข่าว นะครับเพื่อจะพูดถึงกรณีของ คุณชูวิทย์จำได้ไหมครับ แล้วเมื่อ นัดนักข่าวที่จะแถลง นะครับ ปรากฏว่า คุณชูวิทย์มีข้อมูลหนึ่งเรียกว่าตัด หน้าแล้วก็มา ทำให้โซเชียลได้เห็นก่อนก็คือมีค่าแถลงข่าว สามแสน บาท นะครับซึ่งตอนนั้นเองนะครับเรียกว่าฮือฮากันใหญ่เลยนะครับ จากนั้นเองก็มีทนายอีกท่านหนึ่งนะครับคือทนายอั๋นนั่นเองนะครับก็เห็นว่าเออ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันเสียหายของทนายทั้งหมดนะ แบบนี้นะครับถ้าทำแบบนี้นะมีการเรียกนะครับค่าแถลงข่าวนะครับดังนั้นทางทนายอั๋นก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ยื่นทางสภาทนายความนะครับเพื่อให้ตรวจสอบนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผิดมัญญาตหรือเปล่า ทำให้ทนายคนอื่นเขา รู้สึกอย่างไร นะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้เห็นข่าวนะครับ จาก ชุมชน นะครับของผู้ที่ใช้ชื่อว่านักรบ ไม้กระดกนะครับได้นำมาเขียนนะครับทำให้เห็นว่า ตามที่ทนายอั๋นนะครับ บุรีรัมย์นะครับได้ยื่นเรื่องร้องทนายสิทธานะครับต่อสภาทนายความกรณีเงิน สามแสน บาท และทางสภาทนายความนะครับก็ได้ส่งเรื่องให้กับผู้ถูกกล่าวหา ยื่นคำแก้ข้อกล่าวหา ภายใน สิบห้า วัน นะครับ ล่าสุดเองนะครับทางทนายรูปหล่อนะครับก็ได้ขอขยายเวลายื่นคำแก้ข้อกล่าวหานะครับออกไปอีกเป็นเวลา สามสิบ วัน ใน ความนี้นะครับคนที่นำข่าวนี้มาก็พิมพ์ว่า ระดับทนาย law firm อย่างทนายตั้ม ที่มองว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระ และเป็นเรื่องที่ทราบกันดีอยู่แล้วไม่มีข้อเท็จจริงที่ซับซ้อนอะไร แล้วทำไมถึงไม่ชี้แจงเลย ขอขยายเวลาทำไม นะครับ นั่นคือ คำที่เขียนไว้นะครับก็ลงท้ายว่าที่มา ทนายอั๋น นะครับมีเครื่องหมาย เปิดว่า คนรุ่นใหม่ประชาธิปไตยบริสุทธิ์ แล้วมีเครื่องหมายปิดนะครับ นี่คือ ข่าวนะครับล่าสุดนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับตอนนั้นฮือฮามากนะครับที่มีทนายนะครับรูปหล่อมาตั้งโต๊ะแถลง ในกรณีของคุณชูวิทย์ นะครับเรื่องเงิน อะไรต่างๆตอนนั้นแหละครับ แต่ว่า คุณชูวิทย์ได้มีข่าวต่างๆอีกอันหนึ่งแต่คุณชูวิทย์กับ ทำเซอร์ไพรส์นะครับด้วยการมีหลักฐานมาบอกว่ามีค่าแถลงข่าว สามแสน บาท เรียกว่าฮือฮากันทีเดียวตอนนั้นนะครับเรียกว่าเอาละครับเรียกว่าอะไรนะ มวยถูกคู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ มีความคืบหน้าแล้วนะครับว่าอย่างที่ทราบก็คือ ทางสภาทนายความนะครับมีหนังสือนะครับไปยังผู้ถูกกล่าวหาให้ยื่นคำแก้ข้อกล่าวหานะครับในเวลาสิบห้าวันนะครับ ซึ่งก็มีข่าวต่อมาว่าทางทนายเองนะครับ ได้ขยายเวลาออกไปอีกสามสิบวัน ความคืบหน้าก็มีประมาณนี้นะครับนะครับดังนั้นก็นะครับขอบคุณมากนะครับก็ติดตามต่อไปครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหนะครับเรียกว่ามวยถูกคู่นะครับ ทั้งคุณชูวิทย์นะครับ ทั้งทนายรูปหล่อแล้วก็ทั้งทนายอั๋นนะครับก็นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้จะไปจบอย่างไรนะครับก็รอติดตามต่อไปนะครับผมนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ